MissionToTheMoon Podcast brought to you by
ไฮป์มูดโฟมล้างมือให้มือสะอาดนุ่มไม่กลัวแบคทีเรีย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoonPodcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ จะมาชวนคุยเรื่อง Expert นะฮะวันนี้จริงๆพวกเราก็ต่างเป็น Expert ในด้านอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเชี่ยวชาญในบางเรื่องมากกว่าเรื่องอื่นนะครับ ในบริบทส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าในบางเคสในบางกรณีเนี่ยความเป็น Expert ของเราก็อาจจะเป็น เรื่องที่น่ากลัวได้เหมือนกันนะครับ เรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ Windscale ที่อังกฤษนะฮะ จริงๆอยู่ใกล้สกอตแลนด์มากกว่าประมาณสัก30ไมล์จากสกอตแลนด์นะครับที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โอ้น่าจะ 40-50 ปีแล้วนะฮะแต่ว่าเกินด้วยมั้ง50กว่าปีแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ครั้งหนึ่งนะฮะ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่มีกัมมันตรังสีรั่วไหลในปี 1957 นะครับ ตอนที่สร้างเนี่ยซึ่งสร้างก่อนนั้น5 ปีเนี่ยนะฮะ ก็ ต้องบอกว่าบรรยากาศในช่วงนั้นมันเป็นบรรยากาศของการแข่งขันกันในเรื่องของการ นิวเคลียร์ everything นะคือมันเริ่มต้นจาก สหรัฐนี่เป็นประเทศแรกใช่ไหมครับที่สามารถ ใช้งานนิวเคลียร์ได้นะฮะแล้วก็หลังสงครามโลกปุ๊บเนี่ยก็มีการแข่งขันกันทั้งการสะสมอาวุธ นะครับการ ก่อสร้างโรงไฟฟ้าอะไรคือทุกอย่างนะฮะคือตอนนั้นเป็นเขาใช้คำว่าเป็นแบบ Atomic Age นะฮะ ทีนี้ เขาบอกว่า ตอนที่สร้างเนี่ยนะฮะตอนที่สร้างเนี่ยมันมีนักฟิสิกส์คนหนึ่ง นักฟิสิกส์คนนี้ชื่อ Terence Price นะครับ เขาบอกว่าตอนที่ออกแบบเนี่ย เขาเหมือนกับบอกว่ามันคือมันไม่มีฟิลเตอร์นะฮะไอโรงปฏิกรณ์เนี่ยมันไม่มีฟิลเตอร์แล้วเขาบอกว่าฟิลเตอร์มันควรจะต้องมีเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ มีความเสี่ยงถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น นะครับในตอนนั้นเนี่ยเขามีข้อมูลนะครับว่าจริงๆเนี่ย ที่ reactor ก็คือโรงปฏิกรณ์อันหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ Oak Ridge ที่เทนเนสซีเนี่ยนะฮะ มันก็มี เหมือนกับ คล้ายๆกับเป็นสารตกค้างนะฮะของยูเรเนียมออกไซด์ นะครับซึ่งเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะ จริงๆเนี่ยมันควรจะมีฟิลเตอร์ไหมนะฮะแต่เนื่องจากความกดดันว่าต้องสร้างให้เร็วนู่นนี่ต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ก็คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในโปรเจกต์นี้ทั้งหมดก็ ไม่สนใจเรื่องนี้นะฮะปล่อยให้เกิดการสร้างเตาปฏิกรณ์ไป นะครับแล้วก็ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นเร็วมากเลยนะฮะแต่ว่า เซอร์จอห์น คอกครอฟเนี่ยซึ่งเป็น Director of Atomic Energy Research เนี่ยนะฮะ เขาก็เป็นหัวหน้าทีมนี้ คือตอนแรกเนี่ยมันก็ถูกสร้างไปแต่ว่าเขาเนี่ยกับไอ้เรื่องฟิลเตอร์เนี่ยมันอยู่ในหัวเขามาตลอดนะครับเขาเลยคิดว่าเอ๊ะ จะทำยังไงดีนะเรื่องของฟิลเตอร์เนี่ยเขาก็ปรึกษากับทีม ผู้เชี่ยวชาญนะครับบรรดาผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดพูดตรงกันบอกว่า1มันแพง2มันกินเวลา3มันไม่จำเป็น สำคัญที่สุดคือมันไม่จำเป็น นะครับแล้วก็มันไม่จำเป็นถึงขนาดที่ว่า เขาทุกคนคิดว่ามันปลอดภัยมากไอเตาปฏิกรณ์นี้เนี่ยนะครับ แล้วก็มันไม่มีทางหรอกที่จะมีอะไรเล็ดรอดออกมาได้นะที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เตาอะฮะที่สูงๆอะ มันสร้างไป เกือบเสร็จแล้ว คือระหว่างที่ถกเถียงเรื่องฟิลเตอร์เนี่ยเตาก็สร้างสร้างสร้างไปนะฮะไอ้ปล่องใหญ่ๆเนี่ย นะที่สูง360ฟุตเนี่ย มันสร้างไปจะเสร็จอยู่แล้วนะมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ฟิลเตอร์เนี่ย เวลาจะใส่เนี่ยเขาต้องใส่ที่ฐานนะฮะ คือถ้าสร้างไปแล้วมันก็ทุบมาใส่ใหม่ไม่ได้แต่หลังจากตัดสินใจอยู่นานนะฮะ เซอร์คอครอฟเนี่ยก็ ยืนยันว่าจะเอายังไงก็จะเอา นะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับ เลโอนาร์ดโอเว่นเนี่ยเลโอนาร์ดโอเว่นเนี่ยเป็น assistant controller ของ Department of Atomic Energy Production นะบอกว่า คือถ้าจะใส่เนี่ยมันคือไอ้ปล่องเนี่ยนะฮะมันจะมี อากาศร้อนเนี่ย2 ตันนะครับ ขึ้นมาที่ความเร็ว20 ไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยทุกวินาทีนะฮะ การใส่นี่เข้าไปเนี่ย1ใส่ได้ไหมถ้าจะใส่ตอนนี้ต้องใส่ข้างบนเพราะใส่ที่ฐานไม่ได้แต่ใส่เข้าไปเนี่ยเปลืองเงินเปลืองเวลา นะครับแล้วก็คือไอตัวปฏิกรณ์มันปลอดภัยอ่ะนะฮะไอฟิลเตอร์นี้ไม่มีทางถูกได้ใช้แน่นอนนะครับ แต่เซอร์คอครอฟซึ่งเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายเนี่ยแกก็ตัดสินใจในที่สุดแล้วหลังจากถกเถียงผ่านมาโอ้โหผู้เชี่ยวชาญมากันเต็มเลยเนี่ยในสุดก็ตัดสินใจบอกว่าจะใส่ นะฮะ ก็เลยใส่ไปข้างบน นะครับซึ่งมันเขาบอกว่ามันน่าเกลียดมากมันตลกมากนะฮะมันหน้าตาดูแย่มากแล้ว เขาก็ล้อมีชื่อล้อเลียนกันเรียกไอ้ปล่องเนี่ยว่า Cockcroft Follies นะครับซึ่ง ก็หมายถึงป้อมเข้าใจว่าหมายถึงป้อมหรืออะไรแบบ เป็นเชิงแซวนะแบบว่า เหมือนกับแดกดันนะแดกดันหนึ่งนะครับ ทีนี้ เหตุการณ์ก็ปกติไปนะฮะเครื่องก็ดำเนินงานมาไม่มีอะไรนะครับ ผ่านไปจนถึงวันที่10ตุลาคมปี1957 10ตุลาคมปี1957เนี่ยนะฮะ คืนนั้น ก็เหมือนคืนปกติทั่วไป แต่ ระหว่างที่ คนทำงานกะดึกเนี่ยกำลังทำงานอยู่เนี่ยเขาพบว่าตัว reactor นะฮะ มันไฟไหม้อะนะ แล้ววันที่เจอเนี่ยไหม้มา2วันแล้วนะฮะไหม้ที่ความร้อน 1,300 องศาเนี่ยมา2วันแล้ว นะครับกว่าจะดับไฟได้นะฮะใช้เวลาอีก3วัน ในระหว่างนั้น นะฮะ มันก็ปล่อย ไอโอไดน์131ซึ่งแบบอันตรายมากๆคืออันเนี้ย คนที่ รับเข้าไปก็มีโอกาสเสียชีวิต นะฮะเหตุการณ์ครั้งนั้น นะ ที่ วินสเกลเนี่ยนะครับถือเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัตินิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุด ในยุโรปนะฮะ หรือว่าอาจจะร้ายแรงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เนี่ยจนกระทั่งถึงเชอร์โนบิลเลยนะ ฮะ30 ปีนะครับจากเหตุการณ์วันนั้นถึงเชอร์โนบิลเนี่ย30 ปี อย่างไรก็ดีไอฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า Cockcroft Foley เนี่ย นะฮะที่ทุกคนบอกว่าไม่ได้ใช้แพงไร้สาระเนี่ยนะครับ สามารถจับ ตัว กัมมันตรังสีที่เล็ดลอดออกมาเนี่ยได้ถึง 95% หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น30 ปีเนี่ยนะครับเขาก็มาสำรวจ เขาบอกว่า เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิต0คนคือไม่มีใครตายแต่มีคนที่จะมีโอกาสเสียชีวิตในอนาคตจากการรับกัมมันตรังสีเกินไปเนี่ยประมาณ33คน อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้า ไม่มีไอ้ฟิลเตอร์นี้เนี่ยนะฮะ เขาคิดว่าตัวเลขเนี่ยจะเป็น100เท่าตัวเลขนี้ คือจะมีผู้เสียชีวิตเป็น10เป็นร้อยแล้วก็มีคนที่จะเสียชีวิตในอนาคตเนี่ยหลักพันคน เทียบกับเชอร์โนบิลนะฮะเชอร์โนบิลเนี่ย เสียชีวิต47คนและ คนที่ได้รับผลที่ตามมาที่มีโอกาสจะเสียชีวิตในอนาคตเนี่ยอีก 9,000 คน นะฮะ ถ้าไม่มีไอ้ฟิลเตอร์เนี่ย ที่เซอร์ จอห์นคอครอฟเนี่ยแกยืนยันว่ายังไงแกก็จะใส่เนี่ยนะฮะ เขาคาดการณ์กันว่า สารกัมมันตรังสีเนี่ยจะถูกปล่อยออกมา 1,000 เท่าของอันเนี่ยของที่มันออกถูกปล่อยมันจริง นะครับ ดังนั้นเนี่ย เหตุการณ์นี้เนี่ย ด้วยความดื้อของหัวหน้าโปรเจกต์เนี่ยนะ ก็เลยทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เป็นหายนะ อย่างที่มันควรจะเป็นหายนะแหละแต่ว่าไม่ได้รุนแรงแบบที่มันควรจะเป็น นะครับ เซอร์จอห์นคอครอฟเนี่ยไม่ได้มีความสามารถหรือเชี่ยวชาญ ด้านเกี่ยวกับนิวเคลียร์เนี่ยเท่าผู้เชี่ยวชาญคนอื่นที่อยู่ในทีม แต่เขามี common sense มากๆเขามี common sense ของความเป็นผู้นำแล้วเขายืนยันว่าเขาจะเอาอย่างนี้ให้ได้ นะในที่สุดเนี่ยสิ่งที่เขาพูดใช้เวลา5ปีนะในการพิสูจน์ว่า ถ้าไม่ใส่เนี่ยโอ้โหตอนนั้นเนี่ย ทางด้านตอนเหนือของอังกฤษแถวสกอตแลนด์เนี่ยจนถึงทุกวันนี้เนี่ย อาจจะไม่สามารถอยู่อาศัยได้เลยนะฮะคือมันรุนแรงขนาดนั้น สิ่งที่ผมพยายามจะสื่อจากตัวอย่างนี้เนี่ยนะซึ่งตัวอย่างนี้ผมก็เอามาจากหนังสือของเดฟทรอตเนี่ยนะครับ สิ่งที่พยายามจะสื่อตัวอย่างนี้ก็คือว่า ผู้นำเนี่ย มีหน้าที่ในการฟังผู้เชี่ยวชาญ นะครับ ซึ่งอาจจะผิดจะถูกก็ได้ในกรณีนี้คือผิด นะฮะ มีหน้าที่ในการฟังผู้เชี่ยวชาญฟังหลายๆคนฟังเยอะๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือคนที่เป็นผู้นำเนี่ย ต้องมี common sense ที่ดี ต้องเข้าใจว่าอะไรคุ้มเสี่ยง อะไรไม่คุ้มเสี่ยง แน่นอนเรื่องทุกเรื่องบนโลกใบนี้เนี่ยเราจะเอาข้อมูลเยอะๆมากที่สุดเอาปลอดภัยที่สุด ก็อาจจะไม่ได้แต่มันจะมีจุดที่เป็นต้องบอกว่าเป็น leaders common sense ถ้าผู้นำมี leader common sense ที่แย่เนี่ยนะครับ คนที่ตามเนี่ย จะแย่หมด อาจารย์ผมเนี่ยนะเคยอาจารย์ผมตอนปริญญาโทเนี่ยเคยพูดคำหนึ่งผมจดไว้ในสมุดนะฮะแล้วมันก็เป็นคำที่ติดหัวผมมาตลอดนะอาจารย์ผมพูดประมาณว่า common sense of a leader is very important. Without it we are all doomed. Common sense ของผู้นำเนี่ยสำคัญมากๆถ้าไม่มีเนี่ย พวกเราเนี่ย จะแย่จะซวย จะเละกันหมดนะฮะ นี่คือ ผมว่าเป็น บทเรียนเป็นอุทาหรณ์อันหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตาม MissionToTheMoon นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Presented by.
ไฮมูดโฟมล้างมือให้มือสะอาดนุ่มไม่กลัวแบคทีเรีย